ก็ไม่ตอบมาหลอกขนาดนี้เธอก็ยัง
โบ๊ทข้างหลังเขาหนาวอ่ะโบ๊ท
ก็หนาวเหรอ
ทำไม
ก็
นี่ไง
เฮ้ย ปึ๊บหันอย่างรวดเร็วเป็นไงสุภาพบุรุษ เฮ้ย เสื้อหาย เฮ้ยเฮ้ยเบสเฮ้ย นี่หนาวหนาว สุภาพบุรุษผมเป็นสุภาพบุรุษ ผมเป็นสุภาพบุรุษ ผมสุภาพบุรุษพอ เบสหนาวไงเบสหนาวสุภาพบุรุษผมเป็นสุภาพบุรุษ
ไป
สุภาพบุรุษ ขับเลยเนี่ยดูดิอาหารโคตรเยอะแต่ไม่มีใครกินเลย ไปแล้วไปแล้วครับเจอกัน
เราใหญ่
อะไรเนี่ย
ไปใหญ่
อะไร เดินคนเดียวได้เชื่อบอสอีกยายอ่ะ ไปแล้วผมไปแล้วสวัสดีครับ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 